จากคลิปเมื่อวานที่ได้ลงไป ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่าใบโดนแกล้งอะแล้วใบก็โกรธม้ากับแมวมากๆเลย ไม่มีใครสนใจใบเลยอะอืม แล้วเชิญมาทำไมก่อน ไม่คุยด้วยหรอก ไม่อยากคุยด้วย คนอะไรใจร้ายชะมัด ไม่เล่นด้วยเล่า เชิญมาอีกแล้ว ต้องการอะไร เชิญมาทำไม
ที่รักเป็นอะไรเหรอครับหึพี่โกรธผมเหรอ
ที่รักเป็นอะไร
ไม่อยากคุยด้วยทั้งคู่เลย
อ๋ออ๋อเขาขอโทษได้ไหมผมผิดไอ้มาร์กเลย
ไม่ต้องมึงนั่นแหละชอบแกล้งไป
ก็ทั้งคู่นั่นแหละ ไม่มีใครห่วงความรู้สึกเขาเลย
ออกไปดิมึงอ่ะแฟนเขาจะเคลียร์กัน
เอ้ากูตัวจริงนะ
ฮ่าแต่ละมือแต่ละเดย์
พี่หายงอนนะ
ไม่ ไม่หาย
เดี๋ยวต่อไปไม่แกล้งแล้ว
ไม่ต้องเลย
รักพี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมวันนี้มาบทหวานฮะ
รักพี่นะ
มาลองมารักอะไรก่อน มึงนี่ ต่อไปอย่าแกล้งอีกนะ ไม่งั้นโกรธจริงๆด้วย
ครับพี่รักพี่คนสวยคนชราของผม
ฮะฮะฮะมันจะดีอยู่แล้วเชียร์ไอ้แมว หลอกด่ากูปะเนี่ย เอาเป็นว่าตอนนี้คืนดีกับแมวแล้วนะคะ รอติดตามชมทฤษฎีเป็นแฟนแมววันที่สามได้เลย